มาถึงช่วงเด็กจิ้มกับเต็งพ่ออ้อนเด็ก Baby Love Play Plant กันแล้วครับ
อ่ะมาถึงแล้วก็มาดูเลยพี่จิ้ม
น้องคนแรกนี้นะครับเป็นสองหนุ่มสไตล์เกาหลี สาวกซูเปอร์จูเนียร์ตัวจริง
กรี๊ดซุปเปอร์จูเนียร์มาจ้อจี้อ้าวตาเต๊ด
อีทึก
นั่นรู้จักด้วย
ยอกฮันยอนเยาชีวอนฮงเฮเจซองซองมินซุงยง
โอ้โหเฮ้ยนายนี่มันสาวกเขาเลยนี่หว่ารู้จักทุกคน แล้วนี่ใครล่ะอ๋อตา namo อุบ้าคนนี้เกาหลีจัดเลย จัดยันร้านนี่แหละครับร้านเคียวชนไก่ทอดเกาหลีแท้ไม่แท้เกาหลีก็มาตั้งเองเลยนะ
เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดหวานหวานครับ
หาอะไรนะ namo แปลสิ
เสียงหัวเป๊ะ
งงว่าเกาอีกเข้าร้านนี้ไม่ต้องไปถามหาช้อนส้อมนะเชยค่อยกินมือ ขยุ่มกันเลยล่ะเฮ้ยให้เท้าดอง ไอ้ยะเปรี้ยวเปรี้ยว มาแล้วนี่เข้มเข็มหวานหวานเผ็ดเผ็ด อ้าวไม่รอกันเลยเหรอ เต็มที่ไม่มียั้งไม่กินที่นี่ก็ต้องบินไปกินเกาหลีเชียวนะ โอ้โหพ่อคนนี้อร่อยจนบ้าไปแล้ว เฮ้ยเผลอนิดเดียวไปงี้ไปแล้ว ถึงกับลืมชื่อซุปเปอร์จูเนียร์หมดแล้วมั้งรู้แต่ว่า
น้ำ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 อร่อยน้ำน้ำน้ำอร่อย
หมดไปสองตะกร้าบ้ายี่สิบอันได้นะไก่กี่ตัววะนั่น ใหญ่ๆเต้ใหญ่ๆเต้
เผ็ดไม่หายเลยเผ็ดไม่หายเลย
อ๋อเผ็ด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 โหพริกเกาหลีเผ็ดเละเทะเลย เผ็ดที่ไหนแล้วปะโท เออจริงวะ ไม่ต้องมาถ่ายแล้วเอาน้ำมา
ตลกจริง
นี่เขาเรียกตลกได้ไหม
ตลกรับประทานน่ะ